เดือนศักดิ์สิทธิ์เป็นช่วงเวลาที่สำคัญของชาวมุสลิมทั่วโลกนะคะที่จะปฏิบัติตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัด แต่อีกด้านหนึ่งกลับกลายเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพหาผลประโยชน์ค่ะติดตามใน Asean Connect กับคุณทิวลิป นาคสมภพเราค่ะ
ASEAN Connect วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะไปคุยกับอาจารย์เจษฎาสารทองค่ะ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศอินโดนีเซีย ช่วงระหว่างเดือนรอมฎอนนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจมาเล่าให้เราฟังค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มีเหตุการณ์มีข่าวอะไรน่าสนใจจากอินโดนีเซียคะอาจารย์
ครับจริงๆแล้วช่วงนี้เนี่ยเป็นเดือนอันศักดิ์สิทธิ์นะครับของพี่น้องชาวมุสลิมทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในอาเซียนของเราเนี่ยเรามีประเทศที่มีผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะก็คืออินโดนีเซียนั่นเองนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นช่วงที่คนอินโดนีเซียเข้าสู่การถือศีลอดแล้วนะครับยังมีข่าวใหญ่ที่ทำให้คนอินโดนีเซียนั้นรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับปกติแล้วนอกจากการถือศีลอดแล้วนะครับในเดือนอันศักดิ์สิทธิ์นี้เนี่ยชาวมุสลิมเนี่ยนะครับก็จะถือว่าเป็นช่วงที่ต้องเร่งทำบุญนะคือถ้าเกิดพูดกันให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยช่วงนี้ถ้าเกิดว่ายิ่งทำบุญเนี่ยนะครับจะเหมือนแต้มบุญน่ะจะยิ่งเพิ่มเป็น2เท่าในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับทำให้คนมุสลิมเนี่ยเขานิยมจะไปทำบุญกันการทำบุญหนึ่งก็คือการบริจาคครับทีนี้
อืม
ที่อินโดนีเซียนะครับเขาก็จะมีการสแกนนะครับแล้วก็บริจาคตาม สาธารณกุศลนะครับหรือว่าตามมัสยิดต่างๆเนี่ยนะครับผ่านระบบที่ชื่อว่า QRIS นะครับ QRIS ที่ย่อมาจาก Quick Response Code Indonesian Standard นะครับสแกนปุ๊บก็จะเข้าไปที่การบริจาคแล้วก็จะไปจัดการเป็นบัญชีเรื่องของธุรกรรมภาษีต่างๆได้อย่างสะดวกนะครับปัญหาก็คือว่ามีผู้ชายอยู่คนหนึ่งครับอายุ39ปีเนี่ยนะครับ
โอนเงิน อะไรก็ว่าไป
เขาได้ไปเปลี่ยนเอา QR code เนี่ยคือแทนที่จะเป็นสแกนและเข้าไปตามมัสยิดหรือว่าสถานที่สาธารณกุศลต่างๆเนี่ยนะครับไปเปลี่ยนเป็น QR code แล้วเอาเงินเข้ากระเป๋าของตัวเองเวลาที่เขาเอาตัว QR code เนี่ยไปแปะทับ QR code ของบรรดามัสยิดหรือว่าสถานที่สาธารณกุศลต่างๆเนี่ยคือเขาก็เลือกด้วยนะไปเลือกเอาแปะทับในที่ที่ QR code อยู่ค่อนข้างไกลคนจะได้ไม่สังเกตนะฮะแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้มาแดงขึ้นมาอันนี้ก็เกิดขึ้นด้วยพลังของโซเชียลมีเดียนะจะเรียกว่าเป็น
ค่ะ อ่า
citizen journalist หรือว่านักข่าวพลเมืองก็ได้คือมีคนไปจับภาพได้ขณะที่เขากำลังพยายามที่จะเปลี่ยน QR code เนี่ยกับตู้บริจาคแห่งที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
อ่า ค่ะ
ทำให้คนเนี่ยมีการเผยแพร่ภาพของเขาจนสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ตามมาตรวจสอบแล้วก็จับกุมตัวของเขาได้นะครับซึ่งเขาบอกว่า เขาเริ่มที่จะมีการจัดการตรงนี้นะครับทำแบบนี้ประมาณสักต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้เงินไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ 13 ล้านรูเปียะ ฟังดูเยอะนะฮะคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 30,000 บาทนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนตามที่ต่างๆเนี่ยนะครับทั่วทั้งกรุงจาการ์ตาเนี่ย38
ค่ะ
แห่งแต่ว่าตำรวจเนี่ยนะครับไม่ปักใจเชื่อว่าจะมีแค่
โอ้โห
38 แห่งแล้วก็เงินเนี่ยจะมีเท่านี้เพราะว่าเชื่อว่าอาจจะมีจำนวนเงินเนี่ยมากกว่านี้นะครับทีนี้ความน่าสนใจและการตั้งคำถามที่เกิดขึ้นคือคุณทิวลิปครับคือปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เราสแกน QR code ไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะบอกว่าโอนเงินไปให้กับชื่อใคร
มีชื่อผู้รับ
ซึ่งถ้า ว่า ต้องถ้าเกิดสมมติว่าเราเห็นแล้วนะครับว่าโอนเงินไปให้กับชายคนนั้นคนนี้คนก็จะเริ่มเอ๊ะแล้วว่าเอ๊ะทำไมถึงโอนไปให้กับคนคนใดคนหนึ่งล่ะมันจะดูแปลกใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่ากรณีเนี้ยที่คนไม่สงสัยเพราะพอสแกน
ค่ะ
QR code เสร็จแล้วเนี่ยมันโอนเงินไปให้กับชื่อที่เรียกว่า Restorasi Masjid แปลว่าปรับปรุงบูรณะมัสยิด
อ่า
แค่นี้ครับคือการปรับปรุงบูรณะมัสยิดทำให้ประชาชนเนี่ยไม่สงสัยว่ามันไปถึงใครที่เป็นมิจฉาชีพ
คือ มันเป็นบัญชีเงินจริงๆไหมอาจารย์แสดงว่าก็เป็นตอนที่ไปเปิดบัญชีและเขียนเป็นชื่อนี้อย่างนี้เหรอ
ถูกต้องทำให้มีการตั้งคำถามขึ้นมาว่าการตั้ง Account แบบนี้หรือว่าการตั้งชื่อบัญชีแบบนี้ ในระบบทางการเงินหรือว่าธนาคารของทางอินโดนีเซียนั้นมีรูรั่วหรือเปล่าทำไมถึงปล่อยให้ตั้งชื่อง่ายแบบนี้ตรงนี้ครับที่มาเล่าให้ฟังทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับไม่ได้ต้องการจะชี้ช่องหรือว่าต้องการใช้เป็นแนวทางอะไรนะเพียงแต่ว่าผมกำลังจะสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาเรื่องการหลอกลวงทางไซเบอร์ครับเรื่องของfinancial
ค่ะ อ่า
crime นะหรือว่าอาชญากรรมทางการเงินแบบนี้มันไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยนะคุณทิวลิปมันมีทั่วทั้งทั่วโลกนะในอาเซียนของเรานะในประเทศอินโดนีเซียเองคนที่
ค่ะ
หาช่องทางแบบนี้เขาก็พยายามหาช่องทางแบบนี้แล้วก็รู้ด้วยนะครับจากพฤติกรรมของผู้บริโภคหรือว่าผู้ที่ใช้งานในช่วงนี้นะครับว่าพอเป็นช่วงรอมฎอนเนี่ยคนก็จะนิยมทำบุญก็ใช้โอกาสแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยแต่ว่าที่นี้นั้นเนี่ยครับมันก็ทำให้อันที่หนึ่งเห็นนะครับว่า
อืม
citizen journalist หรือว่านักข่าวพลเมืองเนี่ยช่วยได้นะครับอันที่สองก็คือว่ามันเป็นการสะท้อนกลับมาให้เห็นรูรั่วต่างๆทางการเงินว่าโอเคในขณะที่เราอาจจะฝั่งหนึ่งนะครับเราต้องการจะให้มีเรื่องของธุรกรรมทางการเงินมี e-transaction ที่สะดวกคล่องตัวมากขึ้นแต่ในทางกลับกันครับมันก็เปิดช่องให้มิจฉาชีพเนี่ยทำอะไรแบบนี้ได้ง่ายขึ้นดังนั้นเนี่ย ผมต้องการจะชี้เห็นว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแค่ในอินโดนีเซียเนอะแต่ว่ามันเกิดขึ้นทุกที่ในไทยด้วยและที่สำคัญเจ้าระบบค
Oke, kalau saat ini sih yang ditambah QRIS ya, soalnya kan
ริสเนี่ยอย่างที่ผมบอกไป แล้วนะ ครับมันสา มารถจะสแกนแล้วก็ข้ามพรมแดน
memang orang udah pakai QRIS gitu mungkin.
ได้ไม่ว่าจะเป็นไทยสิงคโปร์แล้วก็ มาเลเซียดังนั้นเรื่องนี้นะครับถ้า
Ditambah kan kalau pakai QRIS itu bisa pakai segala macam kayak
เราไม่มี การ ระแวดระวังกันให้ดีมันอาจจะก่อให้เกิด
Pay, GoPay gitu kan,
cyber crime หรือว่า financial crime เนอะที่มันข้ามประเทศในอาเซียนก็เป็นไปได้ครับ
bisa mengakses mempermudah
ก็คือมันเป็นระบบที่ให้คนโอนเงินบริจาคข้ามประเทศได้ถูกไหมคะอาจารย์
หรือเงินอื่นๆใดๆก็ได้ครับสแกน
อืม
QR code แล้วก็สามารถที่จะโอนเงินได้เลยดังนั้นเนี่ยฝั่งหนึ่งแน่นอนว่ามันต้อง seamless เนอะคือมันต้องข้ามประเทศได้ ทำธุรกรรมกันได้ง่ายแต่ในฝั่งหนึ่งนะครับถ้าเราปล่อยให้ไม่ได้มีการระมัดระวังเลยเนี่ยมันก็เปิดช่องให้มิจฉาชีพทำการทำ เรียกว่าเป็นกิจกรรมแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่เป็นการหลอกลวงแบบนี้ข้ามชาติได้ง่ายเหมือนกันก็ต้องระวังครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวต้องมารอดูนะคะว่าทางการอินโดนีเซียจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรนะคะพอเกิดเป็นประเด็นนี้ขึ้นมาก็ชี้ให้เห็นช่องโหว่อย่างที่อาจารย์บอกนะคะในกฎหมายในเรื่องของการเปิดบัญชีต่างๆแต่ก็โชคดีที่มีนักข่าวพลเมืองช่วยกันชี้ตัวคนร้ายได้ค่ะและนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ